สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปรมก็จะพามาเก็บลำไยกันสดๆที่สวนเลยนะคะ
แกะชิม โอ้ยกิ้งกือ แกะชิมสุดลูกเลย มาดูเนื้อ หวานมาก เอาเก็บต้นไหนอ่ะ
ปกตินะคะสำหรับลำไยที่ว่าจะเก็บผลผลิตนะคะ เขาก็จะมีการฉีดเพื่อขัดผิวให้สวยงามนะคะ ลำไยก็จะมีผิวที่สวยเงาผิวสวยกว่านี้นะคะ นี่ก็ไม่ได้ดูแลนะคะ เพราะว่า ผลผลิตปีนี้ค่อนข้าง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตลาด ไม่ค่อยมีด้วยค่ะ ก็เลยไม่ได้ฉีด ที่เห็นอยู่นี่เราก็จะเก็บไป ขายนะคะ แล้วก็แจก เพื่อนๆนะคะ พี่ๆที่ทำงานนะคะ
ต้นนี้แค่กิ่งนี้ก็โลได้หลายโล แกะสิมาชิมหน่อย หวานปะ เนื้อเยอะไหม กรอบไหม สวนนี้มีประมาณกี่ต้นนะ สวนนี้มีประมาณ60ต้นนะ
เมื่อกี้เราก็เดินสำรวจดูรอบต้นแล้วนะคะว่า อีกฝั่งนึงไม่ค่อยมีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเด็ดข้างบนนะคะ รู้สึกว่าต้นนี้จะมีเยอะค่ะ
เด็ดไป
เดี๋ยวระหว่างที่รอลำไย เราก็จะเด็ด ใบรอนะคะ เราจะไม่เอาใบไปนะคะ เราจะเอาไปแต่ ลำไยของเรานะคะ แล้วก็จะคัดเอาลูกที่เสียแล้วก็เล็กออกทิ้งด้วยนะคะ เพราะจะทำให้ ลูกที่ดีนะคะพลอยเสียไปด้วยนะคะ แล้วก็จะเลอะด้วยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่นะคะ ที่เรากำลังเด็ดใบออกนะคะ รวมๆกันแล้วก็จะได้ประมาณ 10 กว่าโลได้นะคะ ปกตินะคะ ถ้าลำไย ในสวนของเรา ได้ผลผลิตเยอะนะคะ ก็จะมีพ่อค้ามารับซื้อไปเลยนะคะ เราไม่ต้องมา เก็บลำไยขายเองค่ะ แต่ปีนี้ ตลาดลำไย ไม่ค่อยมีพ่อค้ามาซื้อนะคะ เพราะราคาก็ไม่ค่อยดีด้วย เป็นก็จะหาออเดอร์นะจากที่ทำงานบ้าง แล้วก็เพื่อนๆบ้างนะคะ ก็ไปช่วยแม่ขายอีกทีค่ะ เราก็เตรียมถุงมาด้วยนะคะ ถุงสำหรับลำไยที่เราจะเก็บไปวันนี้นะคะ ไม่รู้ว่าถุงจะพอหรือเปล่านะ เพราะว่าลำไยเก็บมาเยอะเหลือเกิน ดูแล้วถุงเดียวจะไม่พอนะคะ น่าจะต้องใส่2ถุงเลยนะคะ ลำไยลูกสวยเลยค่ะ
นี่ เก็บเรียบร้อยแล้ว โอ้ย เรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านแล้วค่ะ เก่ง เก่งยังไม่ลืม เก็บลำไยเก็บลำไย